ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เป็นรายการที่เน้นให้เห็นการทำงานของอาจารย์หม่าในแต่ละวัน ที่ลูกศิษย์ได้เชิญไปให้ชี้แนะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ซึ่งเป็นไปได้ตามกฎเปลี่ยนแปลงของเวลา แต่อาจารย์ไม่เคยทิ้งลูกศิษย์ ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนต้องพ้นจากความเดือดร้อน และมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือความตั้งใจของอาจารย์
แล้วคุณแม่ยังทำปลูกข้าวเหรอคะ
ค่ะ
ก็ยังทำอยู่เนาะ เก่งจัง
จ้างเขาปะ
ก็ยากค่ะ
ทำข้างหลังเหรอคะ
ข้างหลัง
นู่นออกไปทางปั๊มตรงข้างนอก
ข้างหลังก็ แปดไร่
อ๋อ
มีที่เยอะอยู่
ก็ คือมรดกของแม่ก็สี่ไร่
ค่ะมีที่เยอะอยู่
ค่ะก็ติดลำน้ำพองอีกสี่ไร่
แล้วที่ควายอยู่นั่นแหละ
ของคนอื่นครับ
ของคนอื่นของของ
จะเป็นรั้วค่ะรั้วเป็นกองแก้วอีก
นี่ก็เมื่อก่อนเป็นลวดหนามครับอาจารย์บอกไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นตะข่าย
ของคนอื่น ติดตะข่าย
แต่ว่าของคนอื่นเปลี่ยนไม่ได้ครับ เปลี่ยนไม่ได้
เป็นภาษาทอง
จะสร้างใหม่เลยเหรอ
ลูกชายเขาอยากจะทำครับ
ก็
ให้อาจารย์ดูที่ไว้
รอคำตอบจากท่านอาจารย์
ตรงนี้
ไม่ใช่คือคือถ้าตั้งใจจะสร้างใหม่ก็จะได้หาตำแหน่งให้ จะได้ไม่ต้องปรับ
ครับตรงนี้พอไหว
ค่ะ ที่ที่
ตรงนี้พอสร้างได้
พอปรับได้ไหมคะ
ปรับ
จะปรับได้ไหมคะ
ปรับมันไม่ไม่คุ้ม
จะปรับหรือจะสร้าง
ไม่คุ้มใช่ไหมไม่คุ้ม
<coughs>
ได้รูปทรงบ้านผิด
อืม
ทิศทางผิด
ค่ะ ลูกชายก็บอกแล้วแต่ท่านอาจารย์จะให้ปรับหรือว่าจะให้ทำ
ข้างหลังเล็กๆ
โอ้ ที่เท่าไหร่
ไร่หนึ่งงาน หนึ่งไร่หนึ่งงาน
คือคือตอนนี้มันสร้างก็สร้างไม่ได้เพราะถ้าสร้างไปมันก็กลายเป็นบ้านตกยุค ถ้าเอาแนวเดิมนี้ พอเข้ายุคเก้าบ้านนี้ก็เป็นไฟบรรลัยกัน
เจ็ดเก้า อีกสองปี ไม่งั้นก็รอยุคเก้าแล้วสร้างบ้านเก้า
ไม่เป็นไร
มัน
ครับมันลำบาก
สร้างบ้านอะไรสร้างบ้านไม้ไม่ได้
มันเสียหายทั้งทั้ง ทั้งจะแก้กับไม่แก้
เพราะเป็นหนูสอง
บ้านเก้าก็ไม่ได้เพราะว่ามันหันไปข้างนู้นเนี่ย
บ้านเก้าก็ไม่ได้
ที่ใต้อยู่ข้างนู้น
ทิศทิศใต้อยู่ ตอนนี้มันทางใต้อยู่ทางนู้น
ที่ใต้ด้านนี้ เออขนาดด้านนู้นมันมันถนนไม่มีอะไรด้านนี้มันก็เข้าบ้านไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อีก <coughs> องศาพิเศษหกได้ปะ แนวมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็หันไป
นี่ต้องต้องเข้มงวดเนี่ยเนี่ยไม่เข้มงวดเนี่ยอีกสองปีนี่
ใช่ใช่
ไม่ ไม่ดีเลย เพราะว่า หนูเข้าเข้ายุคม้า
ใช่ครับ
แต่ถ้า
เข้าใจไหม มันเป็น เวลาชงยี่สิบปีอะถ้าไม่มีเกาะคุ้มกัน
ชงปีเดียวก็กระอัก
แต่ถ้าอยู่บ้านนี้ก็ชงทุกปีแหละ
ใช่ก็อยู่บ้านเนี้ยเนี่ยเยอะ
คนกับบ้านรวมกัน
อืม
คนกับบ้านคนชงปีบ้านชงปี
ปีเป็นปี
อันนี้ไม่ปี
ชงทุกปี
เพราะว่าเจ้าบ้านหนูสองแต่บ้านเป็น ดับเบิลยู
มันเลย
บ้านไก่
มันเลยกลายเป็นแค่อยู่มาได้เรื่อย
สมมติว่าเจ้าของบ้านเอาเป็นลูกชายจะได้ไหมคะเพราะลูกชายของน้าจะเป็นไก่ไก่หนึ่งค่ะ
ๆมันอยู่ที่
แต่ว่าตัวเขา
มันอยู่ที่ความจริงอ่ะ มันเลือกเอาคนไม่ได้
คนที่อยู่หลักๆคนที่หาเงิน
คือคือเจ้าเจ้า
หลัก
หลักๆของบ้านใช่ไหมคะ
คือลูกชายเขาก็ไม่อยู่ลูกลูกชายลูกสาวก็อยู่ที่ แอล เอ หมด
ก็เหมือนกัน
ที่ร้านอาหารเนี่ย
อยู่ด้วยกัน
ที่วันนั้นผมถามดู
ค่ะ
ไม่แต่ค่าค่าใช้ค่าใช้จ่ายหลักๆที่ได้คือได้จากเขาหรือว่า
ลูกส่งมาให้
ลูกส่งมาให้แต่ไม่เหลือ
ได้จากลูกสองคนอยู่สหรัฐ
มันจะเหลือยังไงก็ถนนตะกี้บอกอยู่แล้ว
แต่เอาแม่เหอะแม่อยู่เป็นหลัก
ใช่เพราะว่าต่อให้เอาทางนู้นก็จะไม่ถึงอยู่ดีไกลไป ไม่ได้มาเลยไม่ได้มาบ่อยด้วย
ถ้าองศาพิเศษ
ไม่มีแซกีไม่มียาคลู
ถ้าทำไซกีนี่น่าจะไหว
ทำไมนะ
ถ้าทำไซกี
จะอยู่ไหวไหม
จะไหวไหม ลูกชายเขาก็อยากอยากทำอยู่
จะพออัพขึ้นไหมคะอาจารย์
จะช่วยได้ไหม
ช่วยได้ไหมบ้านลักษณะนี้
ลูกชาย ลูกชายเป็นไก่หนึ่ง
ลูกสาวเป็นหนูแปด
โอ้ คนใดคนหนึ่ง ถ้าสมมุติคนใดคนหนึ่งทำ อ่ะ ลูกชายจะเป็นหนึ่งหกแปด ลูกสาวจะเป็นหกแปดแปด
โอ้ดีเลย
แล้วแม่ก็จะเป็นสองหกสองแปด
ใช่สองหกแปด
เลขสวยหมดเลย
พอเข้าสู่ยุคเก้าจะเป็นหนึ่งหกแปดเก้า
สองหกแปดเก้า
สองหกแปดเก้า
มีหนึ่งมีแปด
เออ
โอ้ดีหมดเลยถ้าใจดีได้
คุ้มไหม
คุ้มค่ะอาจารย์
คุ้มมากเลย
คุ้มคุ้มคุ้มกว่าสร้างบ้าน
ก็คุ้มกว่าสร้างบ้าน
คุ้มกว่าเยอะ
มัน
คือมันได้สามคนไม่ว่าเขาจะอยู่อเมริกาหรืออยู่ที่ไหน
เราเราใครมากินให้ถูกนอนให้ถูก
ใช่
ถ้าถ้าถ้าเหลือสามคนก็ไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าคุ้มคุ้มเลย
ดีดีกว่าสร้างบ้านนี่
ดีกว่าสร้างบ้าน
สร้างบ้าน
ถ้าถ้า
ใช่แต่ว่ามันต้องเป็นมันมันจะต้องเป็นคนเรียนเป็นลูกศิษย์ไงถึงจะเข้าใจไงเวลาเขาพูดไปปั๊บเนี่ยมันถึงมันจะมองเห็นเลย นะแล้วยิ่งถ้าเนี่ยอย่างเหมือนตะกี้หมอโต้ฟังอ่ะ ลาวอ่ะทำคนเดียวหกครั้งอ่ะ ถามว่าทำไมหกครั้งเขาบอก ชิวๆเลยดีขึ้นทั้งครอบครัวเลย
ไม่ได้มาทำเองด้วยนะ ให้คนอื่นทำแทน
ฝากเลือดมาทำด้วยซ้ำ
ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยจะได้จะได้เฉพาะลูกแล้วก็แม่หรือได้หมดตระกูล
ไม่ พี่น้องได้หมด
อ๋อ
พี่น้อง
คือหมายถึงสายเลือดของน้าใช่ไหมคะ
ใช่สายเลือด
ได้หมดตระกูลเลย
ทั้งตระกูลเลย
ก็คุ้ม
ค่ะ
หาตระกูลมาหาร ตระกูลมาหารด้วย เหลือเหลือแซกีตรงไหนครับอาจารย์
ก็มีแพะหยางมันมีหมดอะไรแต่ว่า ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยพยายามพยายามให้ให้สิทธิ์ทำที่แพะหยางกับชวงเหนียวสุย เพราะว่า แซกีมันเป็นคนละแซกีกัน แซกีเอ่ออย่างเช่นจักรจันทร์นี่เป็นแซกีดิน อาศัยภูเขาเป็นหลักภูเขากับน้ำ อ่าอย่างแพะหยางนี่แซกีฟ้า อาศัยประตูสวรรค์ กับอาถรรพ์ของแพะหยาง ส่วนชวงหนิวสุยนี่เป็นแซกีโบราณเป็นแซกีคน ตั้งแต่สมัยสมัยที่ยังเป็นยุคเกษตรเกษตรกรรมเป็นหลักยังไม่มีอาชีพอื่นๆอาศัยควายอย่างเดียวเลย
ตอนนี้พื้นที่น่าจะเป็นพลังจักรวาลเต็มๆ
เป็นแล้วใช่แต่ว่าเรา คือคนมีวิชา เรียนมาแบบอุตสาห์ด้านต้นไปเรียนมาแล้วถ้าไม่ใช้ไม่ใช้วิชาให้มันสุดๆมันมันมันเหมือนเสียชาติอ่ะ คือเหนื่อยยากมา
อาจารย์ก็เลยใส่ให้สุดเลย
เออใครจะไม่สุดก็ช่างแต่ว่าอาจารย์สัญญากับครูไว้อาจารย์ต้องทำให้สุด จะเป็นอย่างนั้น
ของน้านี่ก็คงจะให้อาจารย์แนะนำที่แนะเพื่อจะเข้าไปถึงแซกีได้ว่าตรงไหนมันรั่วตรงไหนจะไปได้
ก็นี่ไงตะกี้แนะนำแล้วถนน
เอาตรงนี้เลย
เออ แค่ถมให้มันเป็นหลังเต่า
สต๊อกพลังไว้
เออ
ที่อื่นมีไหม
ตะกี้อธิบายแล้วเข้าใจนะเออทำให้มันพอที่แบบรถข้ามได้รถวิ่งไปแล้วน้ำถ้าสมมุติเป็นน้ำน้ำมาก็ถูกชะลอเงินมันก็จะเหลือ
ไปถึงแซกีแน่นอน
มันไปหมดแล้วมันไปตรงคลองน้ำแล้ว
ก็มันลงไปต่ำไงถึงต้องให้เบรกไงมันลงต่ำไง
อาจารย์ครับพอดีนะแกเลี้ยงหมาเก้าตัวค่ะเพราะว่าแกอยากปรึกษาอาจารย์ว่าจะทำคอกหมาตรงไหนดี
โอ้โห
บริเวณที่ตรงนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ไปไหนหมดอ่ะ
เอาไปเอาไป
เอาไปเก็บที่นา
เอา
เอาไปที่นา
อาจารย์ว่า
เอาไปเก็บก่อน
ถ้าถึงปล่อยก็สนุกแน่อาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์จะว่าเรื่องรักหมา
ก็เตรียมสถานที่อยู่แต่ตรง
ก็
มีที่พาดเขา
เอาไปไว้เอาไปไว้หลังบ้านดีกว่าไหม
หลังบ้านนะครับ
หลังบ้านตรงเป็นเป็น
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ก็อาจารย์คะทีเนี้ยบ้านเขาอะต้องหันไปทางนี้เพราะถนนมันเป็นทางนี้แต่เขาหันหน้ามาทางนี้อยู่
ไม่คือคือถ้าก็ถึงถามตั้งแต่แรกไงว่าจะสร้างใหม่ใช่ไหมถ้าจะสร้างใหม่อาจารย์จะหาตำแหน่งให้แล้วหันรับพลัง
คือตอนนี้ถนนมาจากด้านนี้
เพราะว่าถ้าถ้าอยู่แบบนี้อย่างเก่าเนี่ยมันจะกลายเป็นไฟบรรลัยกัน
เจ็ดเก้า
ในยุคเก้าเลย
ใช่ซึ่งอีกปีกว่าเองแล้วตอนเนี้ยก็ไม่ควรปรับอะไรเพราะปรับไปเนี่ยบ้านมันก็ตกยุค
อะไรไม่ได้
เออเนี่ยเหตุผลเหตุผลแต่ละอย่างมันมันขัดกันเองอยู่ไงจะทำก็ทำไม่ได้ ทำก็ไม่ดี
กำกับกึ่งๆอยู่ตรงนี้
ใช่ก็ยังดี
ใช่ ถึงต้องถามว่าจะสร้างใหม่ไหมถ้าสร้างใหม่เนี่ยเราก็ต้องหาทิศใหม่ซึ่งรองรับดวงชะตาทุกคน ทีนี้คุณก็ถามเรื่องแซกีมาไง
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามมาแซกีอ่ะโอ้ย ดีกว่าสร้างบ้านอีก
มันไล่เลขมันสวยดี
ค่ะท่านอาจารย์คะก็
อ่า
สวยมาก
คือ ทำเรื่องจะไปอยู่กับลูกค่ะ
อ๋ออยากไปอยู่กับลูก
ลูกก็บอกว่า ประมาณปลายปีนี้ต้องได้ไปลูกจะมารับ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ก็งั้นก็อย่าทำเออ
เอองั้นเก็บเงินทำซา
ก็ทำแซกีไป
ทำใจดีดีกว่า
กีอะให้มันตามไปนู่นดีกว่า
งั้นเก็บเงินทำแซกีอย่างเดียวเลยดีกว่า
ก็ลูกชายก็อยากทำใจจี
เอาก็อย่างนั้นทำแซกีไป
ก็ นั่นแหละ
ทำจากกีดีกว่า
ก็รอรอคำตอบจาก
อ่า
ทั้งแม่กับลูกนี่ก็อยากทำใจจริง
ท่านอาจารย์มาแล้ว ก็จะตัดสินใจเลยค่ะ
อ๋อ
เอาเนี่ย
ก็อย่าทำถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องสร้างบ้านใหม่
ไม่ต้องสร้างบ้านใหม่แต่ว่า
ค่ะ
ทำแซกี
ๆผม
จริงๆอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดจะชักชวนคุณทำเลยแต่ว่าถ้าคุณถามมาเนี่ยอันไหนดีกว่าอาจารย์ก็ต้องบอกว่า
ครับ
เนี่ยด้วยด้วยด้วยความจำเป็นเนี่ย ที่มันไม่โอเคเพราะว่าที่มันเทราดด้วยแล้วคุณดักดักไม่ถูก
ครับ
ค่ะ
พอจะเปลี่ยนมันก็อยู่ในช่วงปลายของกระรอยต่อ
อืมจะเปลี่ยนยุคเก้าแล้ว
ทำไปก็เสียเงินเปล่า
ครับ
แล้วถ้าทำแล้วเกิดไม่อยู่อีกอีกหน่อยได้ไปอยู่ต่าง
อืม มันก็เสียเปล่า
อ่า
ประเทศ
ค่ะ
เสียเงินเปล่า
เงินลงทุนไปก็ไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องทำบ้านทำแซกีดีที่สุด
ไปทำแซกีเลยแล้วก็ได้หมดทั้ง
คือแซกีที่
ลูกชายไม่ต้องมาก็ได้ส่งเลือดมาส่งเล็บมาส่งผมมาเอาเสื้อมาแล้วแม่ไปทำแทน
สามคน
เวลาที่แม่ทำแทนเนี่ยถ้าถ้าแม่ไม่เอ๋อนะ
ครับ
<laughs> บางคนแม่เอ๋อแล้วไงถ้าแม่ไม่เอ๋อเนี่ยแม่อธิษฐานเนี่ยจะแรงกว่าลูก
ไม่
พ่อแม่อธิษฐานจะแรงกว่าลูกด้วยด้วยด้วยความที่แบบ
ช่วยลูกรักลูก
จะช่วยรักลูกอ่ะ
ลูกจิตบริสุทธิ์อยู่แล้วครับ
เออ
ตรงนี้เลย
เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วทำแล้วได้ทั้ง
ทั้ง
ทั้งหมดแหละ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ในตระกูล
ทั้งญาติทั้งหมดเลย
อืม
อืม
ในตระกูลสายเลือดของน้าด้วยสายเลือด
ใช่
ใช่
หมดทั้งของน้าผู้ชายด้วย
ใช่ใช่แต่แต่ต้องกินให้ถูกนอนให้ถูกต้องต้องเรียนรู้ตรงนี้นิดนึงว่าตัวเองจะต้องอยู่ในบ้านนอนนอนตรงไหนถึงจะดี
ถึงถึงทำแล้วจะไปต่างประเทศนี่ก็ปฏิบัติตามนั้นอ๋อ
เหมือนกันอยู่ประเทศไหนก็ได้ก็ตะกี้เล่าให้คนลาวเนี่ยตะกี้เพิ่งมาจากบ้านบ้าน
ทั่วโลกรับได้หมด
ค่ะ
ที่เขาทำมาทำแทนคนลาวเขาทำหกครั้งเนี่ยเขาไม่ได้มาเองเลย
ค่ะ
ฝากคนมาทำให้
เขาส่งเลือดส่งเลือดมาให้ทำ
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าเขาที่ลาวเนี่ยตระกูลเขาดีทั้งตระกูลเลยดีทันทีเลย
หกครั้ง
ค่ะค่ะค่ะ
ช่วยได้ทั้งตระกูลเลย
เออ พิสูจน์ได้
แล้วลงทุนต้อง
เนี่ยดูดูอย่างหมอต้องเด้พี่สาวทำอ่ะ ลูกสาวเก่งขึ้นมาทันทีเลย
ลูกก็ดี
ไม่ได้ถึงนะ
ที่เสียชีวิตกี่ปีคะอาจารย์
เขาเสียไปเมื่อไหร่
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วครับ
โอ้เนี่ยถ้าอาจารย์มามาเจอทันเนี่ยอาจารย์ห้ามทันเลยเนี่ย
ใช่
ค่ะ
คือทิศทางเนี้ยทิศทางเนี้ย
ตกลงไป
เอ่อประตูสวรรค์ เป็น
ไฟไหม้
ไฟไหม้ประตูสวรรค์
ค่ะ
แล้วประตูสวรรค์เนี่ยเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
ผู้ชาย
เพราะนั้น
ผู้ชาย
เขาจะมีปัญหาป่วยในเรื่องหัวใจหลอดเลือดสมอง
เป็นหัวใจรั่ว
เป็นหัวใจค่ะ
เออนี่แหละก็แค่นี้แหละ
ก็เลย
แล้วมันเป็นมรดกด้วย
ค่ะก็มรดกของเขา
แล้วเขาเกิดปีอะไรคะเขาเป็นคน
ปี ปีมะเสง
ไม่เสีย
เออสอง
งู
ไม่ปีมะโรง
ปีมะโรง
เก้าห้า
สองเก้าห้า
มังกร
โอ้
สองสี่เก้าห้าค่ะ
ยิ่งไปใหญ่เลย
สองสี่เก้าห้า
อ๋อมังกรสาม
ขี้ร้อนขี้ร้อนใน
มังกรค่ะ
มังกรสาม
เขาก็จะเป็นคนขี้ร้อนกับขี้ร้อนใน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยจะจะมีปัญหาในเรื่องเรื่องของหลอดเลือด หลอดเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจ
ค่ะ เป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจรั่ว
อ่าค่ะ
เออ
เขาเขาเป็นคนสามแล้วอยู่บ้านเจ็ด
มรณะ
มรณะ
สามอยู่บ้านเจ็ด
คนสามอยู่บ้านเจ็ด
เขาป่วยตั้งแต่ปีห้าสาม
อืม
ก็พี่สร้างบ้านเขามาอยู่ปีห้าสองไง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่แปลว่ามีอยู่ปุ๊บก็
ปีปีห้าสาม
อยู่
เป็นเลย
เขาก็
อืม
ปุ๊บอยู่แป๊บเดียวเออ
ก็เนี่ย บ้านมันบอกไง
ค่ะ
เจ็ดกับเก้าถ้างั้นบ้านเราก็โดนเต็มๆเราเป็นคนเจ็ดแล้วก็บ้าน
โอ้ย บ้านบ้านผมว่าบ้านสาม
อืม
แต่มันเป็นเจ็ด
อ๋อ
เสือค่ะเสือเจ็ด
<laughs>
อันนั้นเสือเจ็ดอันนี้วัว
อันนั้นวัว
อ๋อ
เก้า
วัวเก้า
แต่ก็เสียทรัพย์
เขาก็ได้กับอาจารย์
เสือเจ็ดกับเก้า
ก็ได้เคสอาจารย์นั่นแหละ
องค์ครู
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามาไฟเป็นอะไรกัน
เอาเอาช้างเอาช้างมาดึงไว้ก่อนอาจารย์เอาเต่าเอาเต่าก่อน
จะได้กับองค์ครูนี่แหละค่ะอาจารย์ด้วย
อืม
ก็เลย
มันต้องมันต้องมีติดตัวแต่ว่า
ค่ะ
ต้องเชื่อมั่นไง
เชื่อมั่น
อืม
เชื่อมั่นอยู่แล้วค่ะอาจารย์
เอายังไงพี่ไพวัน
ค่ะก็
เอาแซกีนั่นแหละค่ะ
ก็จะทำใจดี
แซกีว่ายังไง
ก็
เนี่ยให้ให้
ปรับแก้
ก็
ลูกศิษย์ให้ลูก
แบบไม่ต้อง
ปรึกษาลูกก่อน
ศิษย์เห็นนะความเชื่อมั่น
ค่ะ
อาจารย์เชื่อมั่นในครูแค่ไหน ดูดิ อยู่ข้างตัวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ
ทำแล้วใช้เองอย่างเดียวครับ
อ้าวของพิสูจน์อาจารย์พิสูจน์ของอาจารย์มาแล้ว
ใช้ ใช้ช่วยคน
ลูกชายก็อย่างนี้แหละค่ะทันใจ
อืม
ก็เต็มตัวอย่างนี้ไป
อืม
น่าจะ
ทำงาน
มันจำเป็น
ถามว่าเคสอีกอย่างจะส่งไปให้อ่ะ
เคสจะส่งไปให้ลูกชายเขาก็เขาหาของเขาเองแหละไม่รู้เรื่อง
แต่ละภารกิจมันไม่เหมือนกัน
ให้เขาเช็คใน
อ่า
เฟซบุ๊กดูเองที่ชอบเออ
เขาเขาเช็คของเขาเองเขาทำของเขาเอง
เขาชอบ
ก็ดีขึ้นค่ะอาจารย์
อืม
ทำแล้วก็โอเคเรื่องเงินเรื่องอะไรก็โอเคดีขึ้น
อืม นั่นแหละถ้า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 อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ก็ได้ถึงได้มา ค่ะ
แต่กี่
อืมอย่าไปเสีย
เสียเปล่า
เป็นคำตอบสุดท้ายเลย
เปล่าๆ
ค่ะ
มันยังไม่ใช่เวลา
ก็ถึง ก็ถึงสร้างไปก็ไม่อยู่เนาะ
แล้ว
ใช่
เราบอกว่าจะย้ายด้วยจะไปอยู่ต่างประเทศด้วย
เออไปอยู่แอลเอ แล้ว
ไปโน่นเลยเนาะอาจารย์เนาะ
คือคือจะไปอยู่มุมไหนของโลกก็ตามเนี่ย
แต่กินก็ติด
แซกีตามไป
ตามไปเออ
ไป
จาก
ได้ประโยชน์สูงกว่า
จากที่ภูเขาแล้วยังอยู่
อืม
ใช่
ไปเรียนรู้อยู่อย่างเดียวก็คือไปถึงแล้วเนี่ยเราจะ
หาที่นอน
นอนตรงไหน ทิศไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่ก็
แต่ถ้าจะสร้างที่นี่จริงๆต้องรอให้เป็นยุคยุคเก้าก่อน
แล้วไปต่างประเทศเนี่ยมันมีปัญหามากเลยตรงอายุบ้านกับกฎหมายเขาควบคุมละเอียดมากฮวงจุ้ยก็แก้ไม่ได้อีก
อีกสองปีเก้ากับอีกสองปี
ใช่
อย่างที่ไปไปมาเนี่ย
ใช่ยากมาก
ต่างประเทศอะแก้ไม่ได้ต้องใช้อาถรรพ์ต้องอะไรเงี้ยขนาดออกแบบบ้านให้สร้างบ้านใหม่กฎหมายก็ไม่ให้บันไดก็ไปจ่อหน้าประตูเขาบอกว่าเผื่อหนีง่าย
ระเบียบก็เยอะ ครับ
เกิดแบบแผ่นดินไหวเกิดไฟไหม้มันจะได้ลงบันไดแล้ว
เผื่อหนีไฟ
สะดวก
วิ่งออกไปเลย
ใช่
ค่ะ
แต่ในทางวิชาไม่ใช่
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าพวกเขาเนี่ย
แก้อะไรไม่ได้
แก้อะไรไม่ได้ไง
หนักไปเรื่อย
ก็ไม่ก็ต้องทำงานตลอดไง
ต้องทำงานตลอด
หยุดทำงานก็จน
พอไม่มีงานก็ต้องเข็นรถไปเก็บขยะแล้ว เป็นพวก homeless เพียบเลยนะถ้าถ้าถ้าเราได้ได้ไปเราจะเห็นโอ้โหนอนกันแบบในกล่องมั่งในเต็นท์มั่ง
ค่ะ homeless เยอะค่ะ
เออเยอะมาก
เยอะมากเลย
ก็เดี๋ยวอาจารย์ให้
ยาติด
ให้ยาครูเอาไว้ช่วยแล้วกัน
ค่ะขอบคุณ
เพราะอย่าอย่างที่บอกอย่าไปทำเลยมันผิดมันผิดหมดด้วยแล้วทำแล้วก็ไม่คุ้มเสียตังค์เปล่า
เลือกตำแหน่งนอนให้เจ้าบ้าน
อืม
ให้เขานอนทับทิศอยู่แม่
ก็ขยับไปนิดนึง
ขยับขึ้นหน้า
อืม
ขึ้น เอ็น อี
แล้วก็ขยับหนีมา
ให้เขาไปนอนหก
นอนแปดหรือนอนหก
ให้คุณแม่นอน
นอนหกทะแยง
อยู่ในห้องเหรอคะ
ให้
ก็เป็น
อืม
โอเคเปลี่ยนเข้าไปในห้อง
เอ็นดับเบิลยูสอง เป็น เอ็น ดับเบิลยู สองไปเลย
เนี่ยไปนอน นอน
แนว
ข้างห้องเนี่ย
ห้องลูกชายใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะที่มีห้องอยู่
ค่ะไม่มีใครมีแอร์มีอะไร
เอออยู่ไปก่อน
ค่ะ
ดีกว่า